ครับผมก็ขอกราบสวัสดีพี่น้าเพื่อนรักนักตกปลาทุกท่านครับผม ก็วันนี้มาพบกับผมเซียนแก้วเซราะกราวนะครับ วันนี้เรามาซ้ำที่เขื่อนรัชโลธรครับผม วันนี้ก็มาลงที่หน้า หมายเครื่องสูบครับเครื่องสูบใหม่ครับผม ก็ขอบคุณนาๆทุกท่านนะครับ ที่แบ่งพื้นที่ให้ได้ลงเบ็ดครับผม ก็มาตั้งแต่ตี 5ก็ตะเวนหาที่ไม่มีที่ลงครับ <laughs> ก็มาตรงนี้ได้นาๆแบ่งพื้นที่ให้ได้ลงครับผม มารอลุ้นกันว่าวันนี้ การมาซ้ำเหยื่อมาซ้ำหมายคลองรัชโลธรของเซียนแก้วอีกรอบจะเป็นยังไงบ้างครับผม มารอลุ้นกันว่าวันนี้จะมีผลงานให้นาได้ชมกันหรือเปล่าครับผมเดี๋ยวจะให้ดูสภาพหมายวันนี้ครับผม นี่ครับก็มีพวกนานามากันตั้งแต่เมื่อคืนครับผม แล้วก็ฝั่งนู้นโอ้โหตลาดนัดครับผม รัชโลธร <laughs> ผมก็ลงตรงนี้ไว้7คันครับผม ก็ยังนิ่งๆอยู่ครับท่านผู้ชม สภาพช่วงเช้าตอนนี้ก็ประมาณ7 โมงเช้าครับผม ที่เขื่อนรัชโลธร ก็มีนานานักตกปลามาเยอะเหมือนกันครับวันนี้ เป็นวันอาทิตย์ หมายไม่เคยว่างครับผม นี่มากันแต่เมื่อคืนครับ <laughs> หลอกแต่เช้า <laughs> ปลาอยู่ใกล้ๆครับท่านผู้ชม ตีไกลอย่างเงี้ยว่าหย่อนใกล้สองคันก็ดึงทั้งสองคันแต่วัดไม่อยู่สองรอบแล้ว นี่ครับท่านผู้ชม มาแล้วครับ แต้มแรกของเราวัดมืดไป4รอบครับผม รอบนี้อยู่เลยครับผมทีนี้กินเม็ดโฟมครับผม มาแล้วแต้มสวยๆครับแต้มแรกของเรา ติดตามกันต่อครับ <laughs> ฝากช่องเซียนแก้วเซาะกาวด้วยครับผม
หามันกินช่วงสาย แล้วก็บ่ได้ปลา
ครับท่านผู้ชม ตอนนี้ผมหย่อนเอาใกล้ๆพอครับผมไม่ต้องตีไกล <laughs> ตามที่นานาเขาบอกว่าตีไกลปลาไม่กิน ก็ลองหย่อนเมื่อกี้ก็ ดึงไป3-4 ทีครับผมจะได้มาแต้มเดียว เราลุ้นกันต่อครับ นี่มาแล้วครับนาข้างๆก็มาอีกหนึ่งแต้มครับผมเป็นปลานิลโอ้โหสายสวยๆครับผม กี่แต้มแล้วครับวันนี้
หนึ่งแต้มนี่แหละครับ
<laughs> นี่นานาก็มาประมาณตี 4ใช่ไหม นี่มาไล่ๆกันครับผม
มีจะไปบ้านหรอปะ ไป ว่าเราเดี๋ยว ไปแล้ว ไปมา มันนั่งคุยกันนะ ส่งเอา โมงใส่ส่ง
แต้มครับท่านผู้ชม <coughs> รอบนี้เป็นตะเพียนครับผม สายๆมาตะเพียนเริ่มเข้าครับ แต่เมื่อกี้ คันนั้นดึงไหลไปเลยครับท่านผู้ชม วัดไม่ทันครับผม น่าจะเป็นยี่สก แต้มที่สองมาแล้วตะเพียน <laughs> เขางัดปลานิลเรางัดแต่ปลาตะเพียน ท่านผู้ชมเข้าพร้อมกันสองคันเลยก็ อยู่ไหม ไม่อยู่นี่ฝั่งนู้นอยู่ครับท่านผู้ชม ฝั่งนี้งัดปลานิลประจำเลยครับ นี่ โอ้ปลานิลใสสวยๆเลยครับท่านผู้ชม นี่ ของผมงัดปลาตะเพียนครับผม <laughs> นี่สายสวยๆครับผม
เปิดแล้วเว้ย
เอาปลาไหม
เปลี่ยนหน่อย
มาอีกแต้มครับเป็นปลาตะเพียนครับท่านผู้ชม ยังไม่เจอปลานิลเจอมาแต้มแรกก็เป็นปลานิล <laughs> สามแต้มหลังนี่เป็นปลาตะเพียนหมดเลย ครับท่านผู้ชมนี่คือผลงานของนานาจากศรีราชาครับกำลังจะกลับครับผม
ครึ่งวันครึ่งวัน
ครึ่งวันครับผม7 โมงเช้าถึงบ่ายโมงครับผม เอามาดูผลงานของนานานะ โอ้โหนี่ครับท่านผู้ชม ปลานิลใสสวยๆเลยครับ สุดยอดเลยครับผม ครับท่านผู้ชมตอนนี้ก็เป็นเวลา บ่ายสองครึ่ง ครับผม ก็ยังนิ่งๆอยู่ครับผม <laughs> สำหรับของผมนะ <laughs> ของนานๆอยากศรีราชาเมื่อกี้ก็ขนไป10 กว่าหางปลานิลครับผม เอาแล้วเอาแล้ว ลองดูครับจะอยู่ไหม
เอาว่าหน้าไว้วะ โอ้ด้วย
หน้าไม่ว่า ลูกตานี่สิ
เดี๋ยวนะ
เกี่ยวหลังมาเลยท่านผู้ชม <laughs> เป็นตะเพียนครับ หาปลานิลยากครับวันนี้
ไหนอะ ของมึงก็มีชวนนะ เนี่ย เมียกูเตรียมไม่หมดแหละ โอ้ เมียกูอะรักกูขนาดไหน เมียมึงเหรอ
อ้าวหลุด
ด่าให้เช้าเย็น
มาถึงที่แล้วหลุดเฉย
ที่หลุดอยู่ปากอ่าวไว้นะ หลุดอยู่ปากเลยโอ้ยมัน ปลากินเดี๋ยว
โอ้วุ่นวายเลย
ไม่อยู่จริง
วิว
แกะเบ็ดยังไม่เสร็จเลย เอาสักช็อตดิ
ดูดิ
นี่ครับท่านผู้ชม ว้าวุ่นเลยตอนนี้อยู่คนเดียว <laughs> 3 คันเลย
เอานี่ไงเอานี่ไอ้ตัวนี้ เอาตัวนี้ไปโชว์ด้วยตัวนี้โชว์ด้วย
เนี่ยของนางข้างอีก
เอาตัวนี้โชว์นะ
นี่รอปลากายรอปลากาย
ไม่เกี่ยวเรา
ผู้ชมโอ้นาข้างๆเล่น คันลอยเลยเมื่อกี้คุบเกือบไม่ทัน เอาปลาไหลอู้ปลานิลปลานิลโอ้โห
ร่อนมาแล้ว
นี่
อัดอย่างเดียวอ่ะ
ครบ ให้มันลงพื้นให้มันลงพื้นโอ้ใสสวยเลยใสสวยทางนู้นทางนู้นไปทางนู้น
เก่งเอา โอ้โห
นี่มาแล้วครับปลานิลสายสวยๆเลยท่านผู้ชม
ไส้เดือน
คันลอยเลยเมื่อกี้
ร้อยครับปลาเหยื่อครับปลาเหยื่อ
วัด100 ครั้งด้วยว่า100 ครั้งด้วย วัดจนเมื่อย วันนี้หมาแต่ปลานิลเลยท่านผู้ชม เฮ้ยหมาแต่ปลาตะเพียนไม่ใช่ปลานิล วัดทีไรมืดทุกที ครับท่านผู้ชมตอนนี้ก็เป็นเวลา 17 นาฬิกาครับผม 5 โมงเย็นครับผม ก็เหยื่อชุดนี้ก็จะเป็นชุดสุดท้ายสำหรับทริปนี้นะครับผม เราจะมีผลงานมาเพิ่มหรือเปล่าครับผม กับสภาพอากาศลม ค่อนข้างแรงครับท่านผู้ชม เดี๋ยวแดดเดี๋ยวฝนเดี๋ยวลมทั้งวันเลยวันนี้ <laughs> ก็ปลาก็ค่อยเข้าวันนี้ไม่ค่อยจัดเท่าไหร่ครับท่านผู้ชม ห่างห่างมากๆถึงมากๆ <laughs> สำหรับของผมนะครับผมก็ทางนู้นนานาก็เริ่มทยอยกลับกันแล้วครับ เริ่มบางๆแล้วครับฝั่งตลาดนัด ทางนี้ก็ยังหนาตาอยู่ครับผม ฝั่งทางนี้น้ำจะตื้นหน่อยครับท่านผู้ชมฝั่งชายหาดครับผม ก็ นักตกปลาก็ยังไม่กลับกันครับ หว่านแหก็มีหาหอยก็มี แล้วแต่นะครับ ตอนนี้ก็เหลืออยู่2ชุดครับผม3ชุดกับของผม ตอนนาฝั่งนู้นก็ปลาเข้าดีเหมือนกันครับผม ตอนนี้ก็ฟ้าก็เริ่มครึ้มๆมาแล้วท่านผู้ชม ก็รอลุ้นกันครับท่านผู้ชม ว่าหมายสุดท้ายนี้จะมีผลงานมาเพิ่มหรือเปล่าครับผม เราลุ้นกันครับ ตะเพียนหนึ่งแต้มครับท่านผู้ชม วันนี้หมานเลยตะเพียนจริงๆเลย ไม่ได้ปลานิลนะเขาได้มาอยู่2ตัวครับท่านผู้ชม นอกนั้นตะเพียนทั้งนั้นเลย นี่ครับท่านผู้ชม ตะเพียนอีกหนึ่งแต้มครับ <laughs> โอ้ วันนี้กินปลาตะเพียนอีกแล้ว <laughs> ครับท่านผู้ชมก็เดินทางมาถึงช่วงสุดท้ายของทริปในวันนี้ครับผม ก็เป็นอีกวันนะครับที่ได้มาตกปลาที่เขื่อนรัชโลธรครับผม ก็สภาพอากาศวันนี้ทั้งแดดทั้งลมทั้งฝนครับผม สลับกันทั้งวัน <laughs> ปรับตัวไม่ถูกเลยปลาก็เข้าดีแต่ว่า ส่วนมากผมจะวัดไม่อยู่ เบ็ดผมเป็นเบ็ดเบอร์หนึ่งน่าจะใหญ่ไปครับผม เดี๋ยวเที่ยวหน้าจะต้องเปลี่ยนตัวเบ็ดใหม่แล้วครับ ยังไงก็ขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมให้กำลังใจกับเซียนแก้วครับผม ก่อนเดี๋ยวจะให้ดูผลงานวันนี้ครับผม นี่ครับท่านผู้ชม ผลงานวันนี้ก็ได้อยู่10กว่าแต้มครับ ก็จะเป็นปลานิลอยู่3แต้มแล้วก็นอกนั้นตะเพียนหมดเลย <laughs> ก็วันนี้ถือว่าไม่แห้วครับท่านผู้ชมนี่ปลานิลก็สายสวยอยู่ครับท่านผู้ชม ก็ได้มา3แต้มเป็นปลานิลครับผมแล้วก็นอกนั้นเป็นตะเพียนน่าจะประมาณ14-15แต้มครับผม ครับตอนนี้ก็มีนานามาค้างคืนกันครับท่านผู้ชม ก็สำหรับเซียนแก้วก็จะกลับแล้วครับ นี่ลมแรงครับท่านผู้ชม สภาพอากาศเนี่ย ดูยากครับผม ก็ฝากติดตามรับชมเป็นกำลังใจเซียนแก้วต่อครับผมทริปหน้าเราจะไปที่ไหนก็ฝากรับชมเป็นกำลังใจให้ด้วยครับผม สำหรับวันนี้ก็ขอลาทุกท่านไปก่อน สวัสดีครับผม